ครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูเครื่องตัดหญ้าอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็น rbc 411 นะครับ เป็นเครื่องจีนนะครับ ก็อายุ ประมาณแปดปีมั้งครับเนี่ย ก็ซื้อมาหลังน้ำท่วมปีห้าสี่นะครับ ก็ เจ้าของเอามา จะให้ฟิตเครื่องใหม่ครับ ก็มาเช็คดูแล้ว ไม่น่าฟิตเครื่องครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ครับ ก็มี หัวเกียร์ครับ คืออาจจะต้องทำภายนอกครับ มีคันเร่งแตกครับ แล้วก็หัวเกียร์ครับ หัวเกียร์ก็ใช้ยางเคียนไว้นะครับ แล้วก็เหมือนเฟืองจะหลวมๆแล้วครับ เดี๋ยวจะลองอัดจระบีดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องจีนนะครับ คาบู เอ บี ซี ครับ แล้วก็เสื้อยังเสื้อเสื้อสูบลูกสูบเดิมครับ ถังก็ถังเดิมครับ แต่ชุดสตาร์ทนี่เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น ล้านหนักเหมือนเดิมครับ ก็เปลี่ยนไป นานนานแล้วเหมือนกันครับ ก็พวกโครงสร้างอย่างอื่นก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ ตัวนี้เครื่องจีนขนาดแท้ครับ ก็ ใครว่าเครื่องจีนไม่ทนนะครับ ก็การันตีเลยครับ ตัวนี้ ตั้งแต่หลังน้ำท่วมปีห้าสี่ก็ ประมาณแปดปีได้ครับ ก็ยังไม่ได้ทำเครื่องอะไรนะครับ ก็ เครื่องจีนดูถูกไม่ได้นะครับ เครื่องจีนก็ทนอยู่ครับ มันอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ ว่าเราใช้โหดแค่ไหน แต่ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องรับจ้างนะครับ รับจ้างหมดปีครับ ใช้งานหนักอยู่ สภาพภายนอกเลยโทรมนะครับ โทรมหน่อย แต่เครื่องยังดีครับ ก็ การผสมน้ำมันเจ้าของ เข้มงวดมาก คือผสมตามอัตราส่วนมาตลอดนะครับ มีกระติกส่วนตัวแล้วครับ เปลี่ยนหลายลูกแล้วกระติกผุครับ ก็เดี๋ยวจะมาฟังเสียงนะครับ ว่า เครื่อง rbc 411 จีนครับ ว่าใช้มาแปดปี เป็นยังไงครับ ครับ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วเปิดก๊อกครับ นี่รอบเดินเบานะครับ จะมีเสียงคัดดังนิดๆนะครับ แต่ไม่มากครับ สายไฟนี่ก็ซ่อมซ่อมสายนะครับ สายผุครับ เดี๋ยวลองเร่งดูนะครับ ครับเฟือง ของชุดเกียร์จะหอนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องลองอัดจาระบีดูนะครับ นะครับเสียงชุดเกียร์หอนครับ ลองสตาร์ทอีกรอบครับ ก็ ตัวนี้เป็นเครื่องจีนนะครับก็ดูถูกไม่ได้นะครับเครื่องจีน แปดปีครับ ก็ทนทานอยู่ครับ แต่ถ้าใครมีตังซื้อของแท้มากิต้าก็ ก็ดีไปครับ แต่ตัวนี้ ผมว่ามันก็ดีนะครับเครื่องจีน ทนทานอยู่ครับ ขนาดเครื่องนี้เครื่องรับจ้างนะครับ ยังใช้ทนเลยครับ ถ้าใครว่าเครื่องจีนไม่ดีนะครับอยู่ยากแล้วนะครับเพราะเครื่องจีนก็คุณภาพแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับเพราะว่าเจ้าของก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะมันนานแล้ว ก็แนะนำ สำหรับคนที่ งบน้อยครับ เครื่องจีนก็ได้ อยู่ที่การดูแลรักษานะครับ ไม่มีปัญหา กับ rbc สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ อายุแปดปีครับ